ในทีนี้ไปกันที่ข้าว 10 ปีดีไหม
เขาบอกวันนี้จะจบแล้วนะ
อ่ะ
ท่านรองนายกพี่อ้วนภูมิธรรมบอกว่าวันนี้จะจบได้นะคะ
เชิญ
มั่นใจว่าวันนี้จะจบได้เพราะว่าจำได้ใช่ไหมคะ ประมูลได้ผู้ชนะกันไปเรียบร้อย แล้วก็มีตั้งข้อสังเกตกันว่าบริษัทที่ชนะประมูลเนี่ยมีทุนจดทะเบียนแค่ 2 ล้าน แล้วจะมาประมูลข้าว 286 ล้านได้อย่างไร ตอนนั้นนะคะ ท่านรองนายกก็เลยบอกให้มีการไปตรวจสอบ แล้วก็ครบกำหนดในการตรวจสอบและ 7 วัน วันนี้แหละจะมีความชัดเจนสรุปชี้ขาดได้ชัดเจนว่าใครจะได้ข้าวกองนี้ไป
โอเค
ซึ่ง
สิ่งที่คุณภูมิธรรมในฐานะรมว.พาณิชย์สั่งการไปน่าจะมีอยู่2ประเด็น
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่1ก็คือสั่งการให้มีการตรวจสอบสถานะของบริษัทอะไรเอ่ย
บริษัท VS Intertrading จำกัดผู้ชนะการประมูลค่ะ
โอเคไปตรวจสอบสถานะของ VS
ค่ะ
บริษัทที่ชนะการประมูล
ทุนจดทะเบียน2 ล้านอ่ะ
มีสถานะทางการเงินมีศักยภาพเพียงพอที่จะมาประมูลของราคาตั้ง200กว่าล้านไหม
ไม่ทิ้งสัญญาง่ายๆนะ
ไม่ทิ้งประมูลนะอะไรประมาณนั้น
ใช่ไม่ใช่ไปกลางทางแล้วทิ้ง
ประเด็นที่2ที่สั่งการไปคุณภูมิธรรมก็สั่งการให้ไปเจรจาหาทางปรับราคาที่เสนอประมูลให้สูงขึ้นมาอีก
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่แล้ว
ซึ่งในที่สุดฟังมาว่าบริษัท VS เนี่ยเขายืนยันว่าเขามีเงิน
ใช่
ทุนจดทะเบียนเขาแค่2ล้านแต่เขามีเงินหน้าตักเพียงพอที่จะมาเล่นของมูลค่า200กว่าล้าน
ใช่เขา
ขณะเดียวกันเขาเกทับเลยเขาเสนอเพิ่มราคา
เพิ่มราคาจากที่ประมูลไปราคาสูงสุดที่ได้ไปแล้วนะคะเขาเพิ่มอีกให้กิโลละ 0.003 บาท มันดูไม่เยอะแต่ปริมาณจำนวนมากมันก็เยอะก็ถือว่าเพิ่มราคาให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกเลยว่าเตรียมวางเงินประกันทั้งหมดเลยวงเงินที่ชนะประมูล286 ล้านเดี๋ยวเขาวางเงินให้ครบเลยแล้วถ้าถึงเวลาเทปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเงินตรงนี้มันก็ยึดไปได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นการการันตีว่าเขาไม่เทโครงการนี้ พี่อ้วนภูมิธรรมวันนี้แหละคงจะแถลงยืนยันว่าจะได้เคลียร์จบกันชัดเจนสักทีไอ้ข้าว10 ปีไม่ต้องมาเป็นวิบากกรรมในอนาคตต่อไปอีกถ้าเคลียร์รอบนี้ได้นะ
โดยหลักการเนี่ยคนประมูลซื้อของจากรัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็คงมีเงื่อนไขการชำระเงินต้องชำระเงินภายในกี่วันภายในกี่เดือนก็ว่ากันไป
แล้วก็เป็นรอบๆของการขนไปใช่ไหม
น่าจะ มีเงื่อนไขของการชำระเงินตามรอบตามงวดของการขนข้าวออก
ค่ะ
ขนออกไป10กระสอบ
กระจาย
ก็จ่าย10กระสอบขนออกไป100กระสอบคุณก็จ่าย100กระสอบแต่โดย
ใช่ค่ะ
กระบวนการอย่างนี้นะถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่นะ
ค่ะ
มันต้อง play safe
แน่นอน
มันต้องมี bank guarantee
ค่ะ
ต้องมีการวางหลักประกัน เขาเรียกว่าประกันสัญญาเขาเรียกว่า
ค่ะ
performance bond
อ๋อ performance bond
ก็คือไปเจรจากับแบงค์เพื่อให้แบงค์ออกเอกสารที่เรียกว่า bank guarantee
ค่ะ
มาวางเพื่อเป็นการค้ำประกันสัญญา
ใช่ค่ะ
ถ้าเบี้ยวไม่ปฏิบัติตามสัญญา ที่ประมูลได้
ยึด
รัฐก็จะยึดไอ้ bank guarantee ไว้เลยทีนี้ปกติมันก็จะมีกฎกติกาอยู่ bank guarantee จะวางเป็นมูลค่า
เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ของ
กี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าของก้อนนั้นของชิ้นนั้น
นี่เขาวางเต็มครบ จะนำเงินทั้งหมดราว286ล้านบาทมาวางไว้ที่อคส.เพื่อรับประกันว่ามีศักยภาพในการซื้อข้าวล็อตนี้ได้จริง
หมายความว่าจะเอาเงิน200กว่าล้านมาวาง
นี่ไงใช่เขาบอกแบบนี้ข้อเสนอนี้วันนี้รอแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
จริงไม่จริงเดี๋ยวดูกัน
ต้องรอดูวันนี้
มันก็แปลก
มันเป็นผลของการคุยกันมา
ข้าว 15,000 ตันคุณไม่ได้ขนในวันเดียว
แน่นอน
คุณไม่ได้ขนออกไปในคราวเดียว
ใช่ค่ะหลายล็อตค่ะแบ่งอาจจะเป็นกี่ล็อตกี่ล็อต
ถูกไหม
ใช่โดยปกติ
ปกติขนออกไปเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นก่อน
ก็เป็นรอบๆไงเป็นงวดๆอ่ะเขาจะแบ่งเป็นงวดๆว่าค้นเท่าไหร่กี่งวดจ่ายเท่าไหร่
และโอเคในภาพรวมของสัญญาใหญ่คุณจะต้องวางแบงก์การันตี 5% 10% 15% ของมูลค่าทั้ง200กว่าล้านนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคประมาณนั้น
เดี๋ยวรอดูผลวันนี้ละกันผลวันนี้จะแถลงว่าคุยกันตกผลึกกันแล้วตกลงรับข้อสรุปรับเงื่อนไขตรงนี้ไหมหรือจะดีอะไรยังไง
แต่มาแบบเกทับบัฟแหลกยิ่งทำให้คนมีคำถามเยอะนะ
คนจะยิ่งสงสัยเยอะพี่ดนัย
เพราะมันผิดวิสัยในทางธุรกิจหรือเปล่า
เพิ่มดูดิเพิ่มเงินให้อ่ะ
เพิ่มเงินด้วย
ใช่
แล้วก็เอาเงินสดๆมาวางเต็มมูลค่าด้วย
วางเงินอีก คนจะไปเช็คต่อสิสงสัยสิมี behind the scene อีกหรือเปล่าเชื่อไหมคนต้องสงสัย
สงสัย ผมก็สงสัย
เอาเหรอ